ด้วยจากการที่เราได้รับร้องเรียนจากประชาชนที่เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่เขตจังหวัดอุดรธานีนะว่าหลังจากที่ไปประมูลงานได้งานมา แล้วก็มีการรับจ้างถมดินในเขตพื้นที่ต่างๆนั้น ปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลนะครับ ซึ่งก่อตั้งตัวว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปราบทุจริตนะครับเครือข่ายประชาชนต่อต้านการทุจริตขึ้นมานะครับ ซึ่งองค์กรนี้ก็เป็นการตั้งกันเองนะครับ แล้วก็เข้าไปติดต่อกับบริษัทผู้รับเหมา ต่างๆ โดยอ้างว่าบริษัทผู้รับเหมาได้กระทำผิดในการบุกรุกที่เป็นการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ในการทุจริตโครงการก่อสร้างต่างๆ แล้วก็มีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ โดยกลุ่มบุคคลดังกล่าว ก็จะมีการแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ใส่เสื้อกั๊กมีเครื่องหมายบอกฝ่าย แล้วก็ทำลักษณะเหมือนเป็นสื่อมวลชนนะครับ หรือเป็นนักข่าว ในพื้นที่นะครับ ออกไปตระเวนในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี มีการรับเรียกเงินจำนวนหลายครั้งนะครับ ซึ่งต่อมาทางตำรวจเราก็ได้มีการวางแผนจับกุม โดยประสานกับทางบริษัทผู้เสียหาย ทำการล่อซื้อนะครับ ซึ่งตัวกลุ่มผู้ต้องหานะครับประมาณสี่คน ก็ได้เรียกรับเงินจากบริษัท รับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี โดยเรียกเงินจำนวน สามแสน บาทนะครับ ซึ่งทางบริษัทก็ได้ขอต่อรองนะครับ ยอมจ่ายเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท ก็มีวางแผนการจับกุมโดยนัด หมายส่งเงินกันนะครับ ที่บริเวณ สี่แยกตลาดนงนุชนะฮะจนกระทั่งว่ากลุ่มของผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยก็ขับรถยนต์มา แล้วก็มีการส่งมอบเงินให้จำนวน หนึ่งแสน ระหว่างนั้นตำรวจก็เข้าทำการจับกุม นะครับ ซึ่งในการตรวจค้นในการจับกุมในการตรวจค้นนะครับ นอกจากที่เราจะพบ เครื่องมืออุปกรณ์ที่เขาใช้แอบอ้างเป็นสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวนะครับ ที่อ้างเป็นเครือข่ายประชาชนต่อต้านการทุจริตที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งองค์กรนี้ไม่ใช่องค์กรที่ภาครัฐรับรองนะครับ มีการเซ็นกันเองทำเป็นบัตร การแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ติดป้าย ที่บริเวณหน้าอกเสื้อ นะครับ นอกจากนี้เราก็พบเงินสดนะครับ อยู่ในซอง ซึ่งขณะที่เข้าทำการจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาได้โยนออกข้างรถนะครับ แต่เราก็ตรวจยึดคืนมาได้เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท แล้วก็ยังพบอาวุธปืนนะฮะ มีการพบอาวุธปืนไปด้วย นะครับ เป็นอาวุธปืน หนึ่งกระบอกของจริงนะครับ ซึ่งมีทะเบียนนะ แต่อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าเป็นของใครอีกทีหนึ่ง อีกกระบอกหนึ่งเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ เป็นปืนบีบีกัน แล้วก็มีกระสุนปืนด้วยนะฮะ ก็จับกุมผู้ต้องหาในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษเรื่องของการ เรียกรับนะครับ แต่เราก็มีพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องถึง นะฮะ ก็ ในการกระทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นความเสียหายกับสื่อมวลชนในพื้นที่ ซึ่งเขาปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตปฏิบัติหน้าที่จริง แต่ว่าก็มีกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ที่มีการแอบอ้างว่าเป็นสื่อมวลชนในพื้นที่ แล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับ หลงเชื่อ บางคนก็จ่ายเงินนะครับ การกระทำแบบนี้เคยทำมาแล้วหลายครั้งนะครับ ครั้งก่อนก็รู้สึกจะเรียกเงินประมาณ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ได้เงินไปโดยให้จ่ายเป็นรายปีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการสืบสวนจับกุมจนกระทั่งได้ตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางดังกล่าวครับก็
ก็ในส่วนนี้ถ้าถ้าพื้นที่ไหนมีพบกลุ่มคนที่ใช้การแอบอ้างเป็นสื่อมวลชนแล้วแสวงหาผลประโยชน์อันไม่ชอบ ก็ส่วนนี้ก็สามารถประสานข้อมูลกับทางกองสืบเราได้ครับ
มีคำถามอื่นไหม
ถ้าตกลงแล้วเนี่ยในแนวทาง